ใครหลุดออกไปใช่ไหมครับ ฟังอยู่ใช่ไหมครับ เห็นนิ่งเลย
ฟัง
ทำไมกาญจนบุรีนี่เรียบร้อยจัง
ตั้งใจฟัง
อ่าอันไหนเป็นสื่อนะครับ สื่อคือตรงแถวนี้ใช่ไหมครับ สื่อนี้ด้านไหนครับ
อา
มีทั้งออนไลน์ทั้งหนังสือพิสื่อสิ่งพิมพ์ทั้งวิทยุอะค่ะ
ท่านไหนทำวิทยุครับ อ๋อ อย่างนี้เราต้องเห็น เอส เอ็ม เอส บ่อยใช่ไหมครับ เวลามีคน เอส เอ็ม เอส มา ใช่ไหมครับ เวลามีคนเขาถามเรามีใช่ไหมฮะ เอส เอ็ม เอส มาว่าคนนี้เบอร์อะไร เห็นใช่ไหมครับ เอ่อ อยากให้ไปดูเนี่ยครับ มันมี YouTube อันหนึ่ง ผมไปออกรายการพี่บุ๋มปนัดดา ชื่อว่าคลื่นความคิด เก้าสิบหกจุดห้า หรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมถูกเชิญไปแล้วก็ไม่รู้ว่าที่พี่บุ๋มให้ไปออกรายการวิทยุเนี่ย มันไม่ใช่ช่องดูดวง มันเป็นเกี่ยวกับปรัชญาจิตวิทยา ผมก็ตกใจ อ้าว กูมาผิดช่อง แต่เชื่อไหมว่าพอ เอส เอ็ม เอส เข้าแล้วผมเริ่มทาย ส่งมากันกระหน่ำเลย แล้วมีคนหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาป่วยทางจิต โดยที่เขาไม่ได้บอกนะครับ เขา เอส เอ็ม เอส มาว่าเขามีเบอร์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ อะไรสักอย่าง ผมรู้ว่าเลขแบบนี้เครียดมากกว่าคนปกติ ผมบอกเนี่ยไปเปลี่ยนเบอร์นะครับ มันมีผลทางจิตใจค่อนข้างรุนแรง เขา เอส เอ็ม เอส มาอีกรอบหนึ่งว่า อันนี้ไปดูใน YouTube ได้นะครับ เขา เอส เอ็ม เอส มาว่าเขาเรียนปริญญาเอกอยู่ แล้วเรียนไม่จบ เพราะมีปัญหาทางจิต ตอนนี้กำลังรักษา เขาก็รีบพิมพ์มาอีก เอส เอ็ม เอส หนึ่งว่า แล้วจะแก้ยังไง ถ้ามันแม่น มันก็น่าลุ้นเนาะ ว่าจะเปลี่ยนให้ดีขึ้นได้ไหม เอาละ <coughs> เออ ลืม ผมเตรียมวิดีโอไว้ ดูวิดีโอหน่อยครับ จะได้เร้าใจ ปิ้ง อ่า มาตัวเลขนะครับ เอ้า วิดีโอไม่มีเหรอครับ ปิ้ง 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 ไม่มี ไม่เป็นไร ผมเล่าไปหมดแล้ว เอ่อ เนื่องจากทุกคนมาจากหลากหลายที่นะครับ ผมก็เลยเลือกเอาบุคคลบุคคลนี้มาเป็นตัวอย่าง ผมเชื่อว่าทุกคนไม่มีใครอยากจะเจอปัญหาแบบนี้ คนในภาพคือพี่ติ๊กชีโร่
อืม
อือฮึ
พี่ติ๊กถือว่าลำบากไหมตอนนี้
ลำบาก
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 ที่จะขับ
ขับรถชนคนตายถูกไหมฮะ
อ่าใช่
อืม
จริงๆติดตามชีวิตเขามาสองปีแล้ว เขาหนักกว่านั้นอีก
อืม
รู้ไหมพี่ติ๊กเจออะไร ช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิด เขาเป็นหนี้หลายสิบ หลายสิบล้าน อยู่ดีๆอ่ะ เขาตอนนี้เขาวัยหกสิบสองแล้ว เขามารถชนตรงเนี้ย เขาไม่ได้อยากทำ เขาก้มกราบคนที่เป็นครอบครัว
อืม
ที่น่าสนใจคือผมรู้ว่าแกดวงตกเนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่แกออกข่าวว่าเขาค้าขายกับเยอรมันแล้วค่าเงินเปลี่ยนเขาพลาด
อืม
ตอนนี้คือมาเป็นหนี้ตอนแก่
อืม
คิดว่าพอตอนอายุมาก หกสิบสอง แล้วมาเป็นหนี้ทรมานไหมครับ
ทรมาน
ทรมาน
ตอบชัดเลยนะ ไม่ได้เป็นใช่ไหมฮะ
<chuckles> ไม่ได้เป็นเป็น
จะบอกวิธี
<laughs>
เป็นอยู่ <chuckles>
แก้หนี้ให้ เดี๋ยววันนี้ฟังไปผมมีทางออกทุกทาง แต่สิ่งที่ผมบอกคุณต้องไปทำจริงนะ คุณถึงพิสูจน์ได้ ถ้าคุณแค่ฟังแล้วสนุกแล้วคุณไม่ไปทำ จะไม่มีอะไรพิสูจน์เลยนะครับ
อืม
ทีนี้พี่ติ๊กพลาดแบบนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจคือ หลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่เข้าใจเรื่องดวงและไม่รู้ว่าเชื่อเรื่องดวงไปเพื่ออะไร ผมก็จะบอกว่า เก่งบวกเฮง อันนี้คือคนเข้าใจ
อืม
แต่คำว่าเฮงเนี่ย มันออกจะดูทำให้คนกลุ่มหนึ่งรู้สึกว่า งั้นเราไม่ต้องลงมือทำอะไรเลย นอนอยู่บ้านก็รวย
อืม
อันนี้เป็นความคิดที่มันสุดโต่ง เก่งบวกเฮงก็คือว่าเราทำงานเหมือนเดิมนะครับ แต่เราออกแรงหนึ่งร้อยได้ผลลัพธ์สองร้อย นี่คือเก่งบวกเฮง ส่วนคนที่เก่งบวกซวยก็คือทำหนึ่งร้อยได้ผลลบติดลบหนึ่งร้อย เคยเจอคนที่เป็นหนี้ไหมครับ เป็นแบบเขาไม่อยากเป็นนะ ถ้าผมจะเล่าเรื่องถึงคนคนหนึ่งที่ผมว่าเขาไม่ถึงกับเป็นหนี้นะ แต่เขาบอกมันซวยอะไรอย่างนี้ เป็นคนมีตังค์เลย แต่ซวยแค่ว่าเขาสร้างตึกเพิ่ม เขาทำโรงแรมอยู่ที่พัทยา เขาสร้างตึกช่วงโควิด แล้วคนรับเหมาก็รับเงินไป เขาจ่ายเงินทุกอย่างเอกสารมี แต่เขาโดนร้านวัสดุก่อสร้างฟ้องเงินสิบล้าน ยี่สิบล้าน ค่าของ เขาก็งง กูผิดอะไร คือร้านอยู่ในพื้นที่จังหวัดเดียวกันนะครับ แต่คนรับเหมาหนีแล้ว ร้านรู้ว่าคนรับเหมาไม่มีตังค์ งั้นฟ้องเขา ผมก็บอก เออ พี่โดนคดีนี้ด้วยเหรอ เป็นเหตุผลที่แกมาเปลี่ยนเบอร์มือถือนะ เพราะเมียแกบอกว่าพี่ไม่รู้หรอกว่ามันซวยเลยนะ พอผมฟังความซวยก็คืออะไรไหมครับ ทีนี้พิจารณาเก่งบวกซวยกับเก่งบวกเฮงต่างกัน เขาซวยตรงที่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เขาไปจ้างทนายตอนนี้คนที่สามแล้ว คนแรกเป็นทนายที่ซื่อบื้อ ทำให้เขาทุกอย่างเอกสารพร้อมศาลบอก แล้วทำไมคุณไม่เบิกเมียคุณมา เพราะเมียคุณเป็นพยานที่มีเสียง เอกสารครบหมด ไม่เบิกเมียเขา ศาลบอกงั้นแพ้ไป รอบแรกเขาก็ตกใจบอก ฮะ นี่กูจะซวยขนาดนี้กูมีตังค์จ้างทนาย ทนายทำกูแพ้ศาลแรก
อืม
ไปคนที่สอง ผู้หญิงคนนี้รับตังค์ไปเลย บอกว่าหนูเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ รับไปกี่แสนไม่รู้ แพ้อีกคนหนึ่ง เพราะคนนี้ชอบพูดโกหก แล้วผมรู้จากอะไรไหมครับ ผมบอกขอดูเบอร์หน่อยพี่ ผู้หญิงคนนี้ตอแหล มันมีเลขของเล่ห์เหลี่ยมกลโกงเยอะเกินไป
อืม
ฉะนั้นคนนี้น่าจะตอแหลปากหวานด้วย
อืม
เขาเขามือไก่หน้าผากเลย แม่งใช่
อืม
โดนสองคน แต่พอคนที่สามผมเห็นว่ามีเลขที่วันนี้ผมจะ present เขามีเลขขยัน ถ้าเทียบสามคนคนนี้ขยันสุด แล้วผมว่าผู้ชายคนนี้เป็นทนายก็จริงแต่นิสัยพูดตรง เขาบอกว่าเนี่ยคนนี้จะแก้ปัญหาให้ผม แต่ผมมางงว่า กูสร้างตึกแต่ผู้รับเหมาหนี ไม่จ่ายเงินล้านแต่ล้านฟ้องกู แล้วกูแพ้ทนายสองคนตอนนี้คนที่สามมันซวยอะไรขนาดนี้ ผมเลยบอกว่าพี่รู้ไหมเลขพี่แปลว่าอะไร บอกไม่เคยรู้ สี่แปดแปดสี่ ขึ้นลงขึ้นศาลคดีความ แต่ว่าพี่จะมีนิสัยนักเลง พี่จะมีตังค์เพราะพี่มีเลขเจ็ดแปดเก้าผสมอยู่ แต่ว่าอารมณ์พี่แรงนะ พอเราทายปุ๊บผัวก็นั่งนิ่ง เพราะว่าผัวไม่ได้เป็นคนอยากมาไง เมียเป็นคนพามาไง ผัวก็เก็บฟอร์ม แต่เมียนั่งสั่นเลย ใช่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  ผัวลงแรง มันเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นแบบนั้น แล้วพอผมทายเขาถูก เขาไม่ได้เชื่อจากที่ผมทายเขาถูกนะครับ ผมบอกว่าพี่เอาเบอร์คนรอบข้างมาหน่อย พี่ทำธุรกิจโรงแรมเนี่ย พี่น้องก็ทำด้วยใช่ไหม เขาเลยเอาเบอร์ของน้องชายให้ดู แล้วก็น้องสะใภ้ ผมบอกว่าคุยกันรู้เรื่องเหรอ ทะเลาะกันอีก เขาบอกว่ารู้เลยเหรอ ดูจากเบอร์ บอกรู้ เพราะว่าผู้ชายคนนี้ แล้วก็น้องสะใภ้ เลขมันโหด เป็นคนไม่มีเหตุผล เขาก็เอามือก่ายหน้าผากอีกรอบนึงบอกแม่ง คือเขาเหนื่อยมาก เพราะการกู้สร้างตึกเขากู้ร่วม แล้วทัวร์ไปลง หาทัวร์ไปลงให้มันไล่ทัวร์ออก เขาบอกว่า เออ อาจารย์พูดนี่น้องผมนี่คือแบบ ใช่ มันย่อยยับ มันเละมาก ผมอยู่กับมันนี่แหละ ทีนี้แกก็อยากลองของ แล้วก็ทายเบอร์เขารอบข้างจนแกบอกว่า ตอนแรกมาเปลี่ยนเบอร์เนี่ย ราคาเท่านี้นะ ผมบอกว่าแพงกว่านั้นได้ไหม เพราะพี่ปัญหาเยอะกว่านั้น เมียก็ทำหน้าแบบว่า เฮ้ย ผัวมันจะเอาบอกว่า เพราะเมียพามา ผมก็บอก เอาแพงๆเลยก็ได้ ถ้าแก้ปัญหาได้ เพราะผมคิดว่าผมเจอแบบนี้คือมันไม่จบ เขาไม่ได้ผิดนะครับ เขาบอกผมมีเอกสารยืนยัน ไม่ทำอะไรผิดเลย แต่มันจะต้องใช้กรรม แล้วผมบอกว่าถ้าพี่สวดมนต์พี่สวดได้ไหม พี่เคยบวชไหมครับ บอกได้ พอเขาเริ่มศรัทธา เขาบอกให้เขาสวดมนต์ นะครับ หลังจากนั้นก็อีกไม่นานก็เจอมาเปลี่ยนเบอร์ให้กับลูก เพราะเขาเห็นว่าเขาจะต้องส่งมอบธุรกิจให้ลูก และผมทายถูกว่าลูกมีนิสัยแบบนี้ เขาน่าจะเป็นคนประมาณนี้ แล้วแกก็ถามว่าแล้วเปลี่ยนแล้วลูกดีกว่าเดิมทำได้ไหมครับ บอกว่าได้ ฉะนั้นความเป็นเหตุเป็นผลตรงนี้ครับ มันเลยน่าสนใจว่าเก่งบวกเฮงกับเก่งบวกซวยเนี่ย ทำนองเดียวกับพี่ติ๊ก ผมอยากรู้ว่าพี่ติ๊กเบอร์อะไร แต่ว่าไม่มี มีแค่ทะเบียนรถ ทะเบียนรถไม่ได้อันตราย แต่เบอร์มือถือส่งผลมากกว่าทะเบียนรถ แต่ถ้าเป็นไปได้ทั้งทะเบียนรถเบอร์มือถือเป็นเลขมงคลเอาไหมครับ
อ้าว
เอารักสุขเกียรติทุกข์เนี่ย แต่ถ้าไม่มีความรู้เอาเลขเน่าๆมาไว้ในชีวิต ถูกไหมฮะ เอาละ ทีนี้ข่าวพี่ตุ๊ก อ่า พี่ติ๊กก็เยอะแยะนะครับ รวมถึงหนี้สินก่อนหน้านี้ ผมก็ว่าแกหนัก น่าสนใจทางโหราศาสตร์นี้ครับ คือจังหวะที่พี่ติ๊กรถชน เป็นจังหวะที่ ผมก็อยู่ช่วงเวลาที่ผมจอดรถที่คอนโดแล้วโดนชนเหมือนกัน แต่ผมรู้เรื่องนี้น่าสนใจคือช่วงเวลาครับ จะมีช่วงเวลาเกิดจันทคราทางโหราศาสตร์ช่วงหนึ่งถึงสิบตุลาแต่ผมจอดรถในคอนโดแล้วโดนชนนะยี่สิบเก้ากันยา มันใกล้กัน คนที่บอกผมเป็นนักโหราศาสตร์บอกว่าเกิดจันทคราที่อเมริกา ผมก็เลยถามว่าเกิดอเมริกามีผลกับไทยเหรอมีก็มันจักรวาลเดียวกัน ผมก็สงสัยเนาะแล้วผมไปคุยกับพี่คนหนึ่งแก ห้าสิบกว่าแล้ว แกก็เอารถไปซ่อมแล้วเอารถเอารถเช่ามาขับก็โดนชนสองครั้งเหมือนกันในช่วงหนึ่งถึงสิบตุลา ผมก็ว่าแปลก แปลกมากๆผมก็เลยไปค้นดูว่าพี่ติ๊กชนเมื่อไหร่ปรากฏว่า เนี่ยครับสิบตุลา ฉะนั้นเรื่องของพลังงานในจักรวาลถ้าคุณเจอคนเก่งเขาจะตอบคุณได้ว่ามันเชื่อมโยง ทีนี้ถามว่าดวงมันจะทายตรง